อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดียามเช้าครับผม เช้าเช้านะครับ พามาเอาว่าวลงนะครับ แสงกำลังจะขึ้นนะครับ วันนี้ปล่อยจุฬาเมื่อคืนปล่อยจุฬาไว้นะครับ จุฬาเมตร65 เซนนะครับ อยู่ยันเช้าได้นะครับ จุฬาผมนี่จะนิ่งๆนะฮะ แสงยังไม่ออกดีนะครับ ก็เลยทำให้ไม่เห็นสีว่าวสักเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยฮะ ว่าว ค่อนข้างจะนิ่งนะครับ สู้กับลมแรงครับเมื่อคืนนี้ สายแข็งครับ ว่าวตรงนี้ปีกแข็งมากนะครับ ดันลมแรงนะครับ อยู่รอดปลอดภัยครับ ยันเช้านะครับ พร้อมกับธนูก็ยันเช้านะ ก็ว่าจะเอาลงเลยก็ ตัดสินใจลองดูครับ เสี่ยงดูครับ ทิ้งไว้ดีกว่านะ สงสารทั้งว่าวสงสารทั้งเชือกนะครับ <laughs> มัน ลมมันหนักมากนะครับ ดันแรงมากนะครับ ว่าวก็จูบมากเลยนะฮะ แต่ก็ เสี่ยงดูครับ ตัดสินใจทิ้งไว้นะครับทั้งคืนฮะ เจอลมแรงทั้งคืนครับก็อยู่รอดปลอดภัยมาได้ครับ แต่ถ้าเอาลงนะครับ ลำตรง ว่าวตรงนี้ดึงแรงมากนะครับ เอาแบบว่าสาวลงไม่ได้นะครับ ต้อง ใช้วิธีการกดเชือกลงนะฮะ เดี๋ยวโอเคฮะ เราไปเอาลงกัน ผมต้องได้ ใช้วิธีกดเชือกลงช่วงนี้ ตอนนี้ลมยัง ไม่แรงมากนะครับ เดี๋ยวสายๆลมน่าจะกระโชกมาอีกนะครับ ก็จะเอาลงช่วงนี้มันจะได้ เบาลงหน่อยนะครับ จะได้ลงง่ายหน่อยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปจุด ตรงมัดเชือกไว้ก่อนนะครับ จะได้เอาลงกันนะครับผม ดึงมากเลยนะครับ ดึงอย่างแรงมาก สาวลงไม่ได้นะครับ มาถึงจุดมัดแล้วนะครับ มัดเชือกแล้วนะฮะ เชือกที่ปล่อยวันนี้นะครับเนี่ยฮะ เป็นเชือกสายพานนะครับ ขนาด 1.7 นะครับ ใช้งานมาแล้ว 2 ฤดูกาลนะครับ ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือแล้วกดลงก่อนนะครับ ดึงไม่ไหวนะครับ ปกติแล้ว ถ้าเป็น2ห้องนะครับ ผมจะจูงไปเอาลงหลังบ้านนะ แต่อันนี้มันจูงไปสาวลงไม่ได้ครับ หนักจริงครับ เพราะปีกแข็งด้วยนะครับ เพราะปีกแข็งปีกมนนะครับ จะกินลมแรงนะฮะ คลายลมได้น้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือสักครู่ครับ โอเคฮะ เดี๋ยวจะลองสาวลงดูก่อนนะฮะ แต่ตึงมากเลยนะครับ เพราะตอนช่วงนี้ ยังไม่7 โมงเช้าดีนะครับ แสงอาทิตย์ยังไม่ออก ลมยัง ค่อนข้างจะ ลมจะคลายลงไปหน่อย เบาลงไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะลองสาวดูครับ โอ้ แต่ผมว่าไม่น่าจะไหวนะ สาวไม่ไหวฮะ แล้วสาวอย่างนี้เจ็บมือนะครับ ไม่ไหวครับผม กดเอาดีกว่าครับ <laughs> ไม่ไหวครับ ลองไล่กดเชือกเอาครับ ใช้วิธีเหยียบเชือกลงไปเลยครับ เพราะว่ามือหนึ่งต้องถ่ายด้วยนะครับ เอาขาเหยียบนะครับ แล้วเล่นว่าวใหญ่นะครับ จังหวะที่มัน จูบลมแรงเนี่ย บอกเลยว่า สู้ไม่ไหวนะครับ ผมเหยียบลงเลยนะครับ ตอนนี้ ใช้ขาเหยียบลง ว่าจะเอาลงกลางดึกนะครับ เพราะว่าสงสารว่าว สงสารเชือกนะ แต่ก็ ตัดสินใจครับ เอาเสี่ยงกันดู สักตั้งครับผม จะรอดไหม แล้วเชือกมันมีรอยต่อด้วยนะ เห็นไหมครับนี่ มันมีรอยต่อด้วย ผมก็ไม่มั่นใจ เชือกมัน ใช้งานมา1ฤดูกาลแล้วเนาะ เจอแต่ว่าวใหญ่ๆเนาะ ว่าวเมตร80เงี้ย เมตร60เงี้ยครับ ต้อง แต่ถ้ากดลงไปสักหน่อยนะครับเหลือสักประมาณ100 เมตรเนี่ย อาจจะสาวได้นะ แต่จุฬานี่แข็งนะครับ ในตัวว่าว นู่นครับ จุฬาเนี่ย สายแข็งนะครับ เมตร65แข็งมากครับ ตึงมากครับ ถุงมือไม่ค่อยหนาเลยนะครับกดลง กดลงไป โอ้ยถุงมือจะไหม้อะ ถุงมือเย็นหมดแล้วครับ โอ้ยร้อน ว่าวยังจูบสูงอยู่นะครับ นู่น กดลงไปครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับเราสาวนะสาว กว่าจะลงนะครับ กดเอาฮะ ธนูก็ยังลั่นอยู่ กดลงไปอีกสักหน่อยครับเราจะลองสาวดู โอ้เจอลมอะไร ให้ลงมาต่ำก่อนครับ เจอลม ถ้าสนูค้างๆอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่ามาถึง ช่วงลมเบาแล้วนะครับ โอเค เราจะลองสาวดูครับตอนนี้ น่าจะร่วงเลยละครับเนี่ย โอ้ ซัดเจอลมอีกครับ โอ้นอกกล้องก็ตั้งลำบากครับ ร่วงแล้วครับ ปล่อยให้ร่วงไปเลยครับ ปล่อยให้ร่วงไปเลยครับ ร่วงแล้วครับ โน่นทางต้นไม้นู่นครับ เดี๋ยวไปเก็บว่าวกันครับ <laughs> กล้องมันตั้งไม่ได้ครับเมื่อกี้ก็เลยสาวไม่ทันนะฮะ เนื่องจากว่า ขาตั้งกล้องตัวนี้มันสั้นนะครับ เป็นตัวสั้น วางกล้องไม่อยู่ครับ นี่ครับผม สีส้มสะท้อนแสงนะฮะแต่ว่าแสงไม่ออกนะครับ ก็เลย มองเห็นสีไม่ชัดเท่าไหร่นะ โอ้ยอย่าเกี่ยว นะครับ โอ้ยังมีลมอยู่ ครับผม ปีกจะทรงมนนะครับเห็นไหมครับ ทรงมนทำให้ รับลมได้เต็มคลายลมได้น้อยนะครับก็เลยแบบว่าตึงมากนะครับ เป็น65ครับ จุลายนะครับ ปีกทรงมนครับ อยู่รอดปลอดภัยครับยันเช้านะครับธนูก็ยันเช้านะดูสภาพธนูก่อน มีอะไรเสียหายไหมครับผม ไม่มีนะครับ สายเข่า ปกติดีครับ ทั้งสองข้างนะฮะ ครับสายเข่าปลอดภัยครับ โอเค นี่ครับ ลมยังแรงอยู่นะครับจับโยนเลยขึ้นอีกนะครับเนี่ย โอเคครับลงสู่พื้นเรียบร้อยครับ จุฬา65 165 เซนนะครับ นี่ครับทรงปีกมนนะครับ สายแข็ง ดันลมแรงครับ ลมน่าจะเกือบเฉียด30 กิโลเมตรได้มั้งครับ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ ลั่นทั้งคืนครับ อยู่ได้ทั้งคืนนะครับกลัวอยู่นะครับ แต่ก็ปลอดภัยครับ ดูเทียบกับคนนะครับ ว่าสูงเท่าไหร่ วัดทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ หัวจะสูงขึ้นไปอีกนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บว่าวกันครับ สายแล้วนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันจันทร์นะครับ ที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรา จะได้เวลา ทำงานนะครับ ครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ถ่ายหนังนะครับ ถ่ายว่าวก่อน งานเยอะครับ งานยุ่งนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ